สวัสดีครับ ผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเลี้ยงนกช่วงหน้าร้อน นะครับ ว่า มีวิธีดูแลยังไงนะครับ หลายท่านเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่รู้นะครับอาจจะไม่ทราบนะครับ แต่หลายท่านอาจจะทราบกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกนะครับเป็นแนวทางเล็กน้อย นะครับ ก็ก่อนที่จะไปบอกนะครับ วิธีการเลี้ยงนกในช่วงหน้าร้อนเนี่ย นะครับ พอดีมี FC นะครับ ขอผมมานะครับเม้นขอมานะครับในคลิปนะครับที่ช่วงที่ผมถ่ายให้ดู นกกรงหัวจุกตัวเมียนะครับ ที่ผมเป่าหน้าอกให้ดูนะครับ ก็พอดี FC เนี่ยอยากจะขอดูหน้าอกตัวผู้บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะจับให้ดู2ตัว นะครับจับให้ดู2ตัวแล้วก็ จะเป่าหน้าอกให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงสำหรับตัวผู้ นะครับ หลังจากที่ ผมถ่ายตัวเมียให้ดูเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูตัวผู้กันบ้างนะครับ
เดี๋ยวมันไม่โฟกัสนี่
แต่ แบบนี้ เห็นไหม
เห็น
เห็นไหมครับ เห็นไหม ก็นี่แหละครับ หน้าอกของตัวผู้ นะครับ นะ แบบนี้แหละครับก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นี้เดี๋ยวจับให้ดูอีกหนึ่งตัว ไม่เป็นไรจะลุดก็ ตัวนี้เป็นลูกนกนะครับ ใจเย็น เห็นไหม อกดูในกล้อง เห็นไหม
เห็น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัว นะครับแต่ตัวนี้เป็นลูกนก นะครับ ก็แบบนี้เลยนะ นี่มันจะมีขนนะครับ เห็นไหมขนมันจะเรียงกันสวยเลยนะครับถ้านกขนที่มันสมบูรณ์เนี่ย แต่ถ้านก ที่มันถ่ายขน นะครับหรือขนสองดองนะครับหรือผัดขนตัวเนี่ยอาจจะดูไม่ได้นะครับตัวผู้บางตัว นะ แต่ถ้าตัวที่แบบขนสมบูรณ์นะครับมันจะดูได้ทุกตัว นะ เห็นไหมนั่นแหละขนไหล โฟกัสเจ๊ ก็อย่างที่เห็นนะครับอุ้ย ก็พอดีว่ามี FC นะครับ ขอมาหลังจากที่ผม ถ่ายหน้าอกตัวเมียของทีมงานให้ดู นะครับเขาก็เลยอยากจะดูตัวผู้บ้าง นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็เลย <coughs> จับถ่ายให้ดู2ตัว นะครับ จริงๆตัวอื่นก็จับได้หมดนะครับแต่ที่ผมจับให้ดู2ตัวเนี่ยเพราะว่า ขนเขาเนี่ยสมบูรณ์ นะครับแล้วเป็นนกที่เชื่องนะครับเป็นนกที่เชื่องกับผม ตัวอื่นมันเป็นนกป่า นะครับตัวอื่นเป็นนกป่าเจ้าแซมก็จับได้นะครับแต่ว่าเจ้าแซมเนี่ย คือขนหน้าอกเขาจะไม่มีนะครับไม่มีก็เพราะว่า เขาเป็นนกพิการขาเดียวนะครับ แล้วหน้าอกเขาเนี่ย เขาจะเวลาเขายืนเนี่ยบางครั้งเขาจะนอนกับหน้าอกนะครับตอนนี้หน้าอกเขาเนี่ยโล่งแล้ว แต่ฟังเสียงก็พอแล้วนะ ฟังเสียงก็รู้แล้วว่าเป็นตัวผู้ ตัวนี้ก็จับได้นะครับแต่ตัวนี้ที่ผมไม่จับให้ดูก็เพราะว่าเขาเจ็บขานะครับ เขาขาเฉเป็นนกพิการเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าร้องแบบเนี้ย ตัวผู้แน่นอน นะ ไม่ต้องไปจับดูหรอกนะครับแต่ถามว่าจับดูได้ไหมจับดูได้แต่ว่า นกมันเจ็บขานะครับ ส่วนตัวนู้นก็ได้นะครับแต่ตัวนู้นเป็นนกที่ เป็นนกขนป่า นะครับเนี่ยตัวอื่นก็เป็นนกขนป่าหมดนะเป็นนกป่าหมดเลยที่เหลือ ที่จับได้ก็เนี่ยมีลูกนกนะครับลูกนกตัวนี้ก็ เกือบปีแล้วนะครับยังไม่ถึงปีนะครับตัวนี้ขนสมบูรณ์อยู่ยังเป็นขนลูกนก ครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นนกที่เชื่องนะครับเชื่องกับผม มันกัดมือตลอดอะนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ขนหน้าอกของตัวผู้นะครับตัวผู้จะมีขนไหลถ้าขนสมบูรณ์ยกเว้นแต่ว่า นกขนที่ไม่สมบูรณ์หรือ พวกที่ผัดขนตัวหรือขนสองดองอ่ะนะครับแต่อาจจะเจอแต่อาจจะไม่ได้เรียงสวยกันเป็นแถว นะครับอาจจะมีตัวเมียก็มีนะครับมีแต่ไม่ได้เรียงเป็นแถว นะครับมันจะมีแค่เส้นสองเส้นนะครับบางตัวก็ไม่มีเลยนะครับก็เหมือนที่ผมบอกอ่ะ ถ้ามัน เคยกกไข่แล้วอะไรประมาณนี้แล้วมันจะไม่มีแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นลูกนกเนี่ย ถ้าเป็นนกตัวเมียนะถ้าเป็นลูกนกเนี่ยแบบเนี้ยไม่แน่นะครับไม่แน่อาจจะมี นะครับ ก็ไปสังเกตดูนะครับผมก็ไม่ได้เซียนเรื่องนกกรงหัวจุกเท่าไหร่ นะครับแต่จากที่ผมจับให้พี่ๆดูเนี่ยตัวเมียเนี่ยอันนั้นตัวเมียของแท้นะครับไข่แล้ว และนี่ก็เป็นตัวผู้ที่บ้านผม นะครับ2ตัว จะไปดู2ตัวก็พอนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูหน้าอกของนกตัวผู้กันบ้างนะครับมันก็ไม่ได้ 100% นะครับผมบอกให้แค่นี้แหละมันไม่ได้ 100% นะครับ มันเป็นแค่องค์ประกอบนะครับ แต่ไม่ใช่ส่วนย่อยนะมันก็เป็นองค์ประกอบที่ประมาณ 70-80% นะครับสำหรับนกตัวผู้ นะครับแต่องค์ประกอบเล็กๆน้อยๆก็ไปดูเอาเองอย่างเช่นหูขาวจุกเสียงหรือปากอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคยบอก นะครับก็ไปสังเกตดูเอาเองนะครับฝนจะมาแล้ว ก็ เดี๋ยวผมมาบอกนะครับวิธี เลี้ยงนก ช่วงหน้าร้อนเนี่ยวันนี้ร้อนจัดเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้เพิ่งมาตอนเย็นเนี่ยฝนเริ่มจะมาแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ผมว่าฝนน่าจะตกแน่เลย การเลี้ยงนก ช่วงหน้าร้อนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่หนักหนาสาหัส นะครับไม่ร้อนเกินอ่ะคือบ้านคุณยังมีต้นไม้มีอะไรอยู่ก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับแค่ให้กินอย่างเดียว นะครับ ส่วนบ้านใครที่หนักหนาสาหัสเนี่ยผมก็มีวิธีแนะนำ นะครับนั่นก็คือถ้ามันร้อนจัดเนี่ยก็เอาผ้าชุบน้ำนะครับแล้วก็คลุมมันไว้แต่ไม่ได้คลุมหมดนะครับคลุมมันแค่ด้านบนเนี่ย นะครับคลุมแค่ครึ่งกรงอ่ะนะครับเหมือนเราแต่งนกในสนามอ่ะประมาณนั้นแหละ นะครับอันนั้นเอาไปใช้กับนกบินหลาได้นะ ชุบเอาผ้าชุบน้ำนะครับคลุมช่วงหน้าร้อนนะครับแต่ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัส นะครับผมมี ผลไม้แนะนำ นะครับแล้วก็ผัก นะครับที่จะช่วยระงับ ระบายความร้อนในร่างกายของนกได้นะครับเช่นเนี่ยวันนี้นะครับผมให้กินอันนี้ มะละกอ ผมใส่ให้ทุกตัวเลยนะครับ มะละกอ อันนี้ใส่ไม่ได้เพราะว่าให้มันถ่าย นะครับ ผมใส่ให้มันก่อนหน้านี้ก็ใส่มาแล้วนะครับ แต่ที่ใส่วันนี้เนี่ยก็เพราะว่า คือ มะละกอเนี่ยมันเป็นผลไม้เย็นนะครับมะละกอ แล้วก็อะไรอะแก้วมังกรนะครับส้ม นะครับรวมไปถึงผักอย่างเช่นแตงกวา นะครับผักที่เป็นน้ำอ่ะนะครับแตงกวาแต่ส่วนใหญ่แตงกวา นะครับแต่แตงกวาวันนี้ผมไม่มีนะครับผมมีแต่มะละกอ นะครับผมต้องมีมะละกอติดบ้านนะครับมะละกออะไรแบบนี้ให้ได้ นะครับแล้วก่อนที่ ประมาณช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายนะครับก่อนที่จะอาบน้ำ นะครับลองเอามือเนี่ย นะครับไปจุ่มในน้ำดูก่อนนะครับถ้าน้ำมันไม่ร้อนเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับ แต่ถ้าน้ำมันร้อนเกินเนี่ยก่อนที่มันจะอาบน้ำก็เปลี่ยนมันก่อนก็ได้หรือว่าจะไปเปลี่ยนช่วงอาบน้ำก็แล้วแต่ นะครับอันนี้ก็มาแนะนำ นะครับมันช่วยระบายความร้อนนะครับทำให้นกเนี่ย เย็นได้นะครับ คือกินเข้าไปเนี่ยมันเหมือนเรากินน้ำเย็นอะนะครับน้ำร้อนนกก็ไม่อยากกินก็สังเกตดูได้ก็คือเนี่ยวันนี้ผมแขวนนกเนี่ย แค่ริมชายคาหรือว่าเนี่ยด้านในเนี่ย นะครับอ้าปากหมดทุกตัวเลยนะครับ นั่งอ้าปากนั่งหอบเหมือนรอนกมาตากแดดเลยนะครับเนี่ยนกพวกนี้ผมก็ให้กินนะครับก่อนที่มันจะอาบน้ำเนี่ยผมล้างถาดไปหมดแล้ว นะครับก็ให้กินมะละกอได้ นะครับ แตงโมก็กินได้นะครับแตงโมผมยังให้กินเลย แล้วก็ อะไรนะแตงกวา นะครับส้ม นะครับมะละกอแต่แตงกวา หรือว่าผักที่เราไม่ได้ปลูกเองเนี่ย นะครับ หรือว่าแตงโมเนี่ยที่เราไม่ได้ปลูกเองเนี่ย ก่อนที่จะให้มันกินเนี่ยก็ล้างให้มันสะอาด นะครับล้างหรือว่าแช่น้ำหลายๆรอบ นะครับก่อนที่จะเอามาให้นกกิน นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย นกเนี่ย มันอาจจะโดนยานะครับมันอาจจะตายได้ อันนี้ตายได้จริงนะเพราะว่า มีน้องในทีมงานก่อนหน้านี้เล่าประสบการณ์ <coughs> มีน้องอีกคนนึงผมก็รู้จักนะครับทำงานส่งของ เขาให้นกกินแก้วมังกรแต่ผมจะไม่เอ่ยว่าซื้อมาจากไหน นะครับเขาให้นกกินแก้วมังกรไปปุ๊บ น่าจะไม่ได้ล้างนะครับ พอเปิดผ้ามา อีกรอบหนึ่งในอีกวันหนึ่ง นะครับนกตายไปเลย3ตัวเอาง่ายๆคือตัวที่ให้กินแก้วมังกรอ่ะ ตายหมด นะตายไป2อีกตัวหนึ่งซึม จะตายเลยไม่ตายเลย นะครับ คือแก้วมังกรเนี่ยมันกินได้อยู่แล้วนะมันเป็นผลไม้ที่กินได้อยู่แล้ว นะครับแต่เขาไปซื้อมานะครับก็ไม่รู้ว่าโดนยาหรือเปล่าก็คือสันนิษฐานว่าโดนยาอะนะครับเพราะว่านกเนี่ยมันกินแก้วมังกรได้แล้วมันไม่ตายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ของเขาเนี่ยที่ทีมงานเล่าให้ฟังเนี่ยเห็นว่านกตายเลย นะครับตายไป2ซึม1นะครับก่อนที่เราจะไปซื้อผลไม้อะไรพวกนี้จาก ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่เราไม่ได้ปลูกด้วยตัวเองเนี่ยนะครับแตงกวาอะไรพวกนี้นะครับแตงโมเนี่ย นะครับก็ ช่วยล้างให้มัน สะอาดนิดนึงนะครับช่วยล้างให้มันดีนิดนึงถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันไม่ สะอาดนะครับหรือว่ากลัวว่ายามันไม่หมดเนี่ยก็เอาด่างทับทิม นะครับน่าจะรู้จักกันนะด่างทับทิมนะครับก็แล้วเอาผักเนี่ยไปแช่ในน้ำด่างทับทิมนั่นแหละ นะครับ แช่ไว้สัก5 นาที10 นาที นะครับแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดสัก2 รอบ นะครับแล้วก็ให้นกกินนะก็จะประมาณนี้เลย นะครับนี่ก็เป็น ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับในการเลี้ยงนกช่วงฤดูร้อนแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหอากาศนี่แบบร้อนจัดเลย นะครับเนี่ยเพิ่งมาครึ้มฝนตอนเย็นเนี่ยผมก็เลยชิงเอานกอาบน้ำก่อน นะครับนกเนี่ยขนาดแขวนในที่ร่มนะครับ บ้านผมก็มีต้นไม้นะ แล้วก็ลมพัดนะครับเหมือนเอานกมาตากแดดตอนเที่ยงเลยนะครับนั่งอาปากกันใหญ่เลย แล้วก็มีบินหลาเนี่ยผมก็ ขนาดแขวนไว้ที่ร่มเนี่ยน้ำเนี่ยในแก้วนะครับร้อนเลยผมต้องไปเปลี่ยน นะครับวันนี้ แล้วก็ผ้าชุบน้ำไปคลุมเขานะครับบินหลาเนี่ยไม่ได้เลย นะครับบินหลาเนี่ยอาจจะช็อกตายได้นะครับก็ จะมีประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพอดีว่าฝนมันจะมาแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวเก็บนกก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อน นะครับสวัสดีครับ